สวัสดีค่ะ อีสานบ้านนาพาเฮ็ดค่ะ มื้อนี้จะพามาต้มไก่เนาะจ้ะเนาะ ต้มไก่เจเด้อค่ะ นี่นี่คือไก่เจเด้อค่ะ ไก่บ่มีกระดูก นี่ค่ะ นี่เครื่องต้มเฮาเนาะ จะมาเป็นต้มแซ่บ <laughs> ไปค่ะไปเบิ่งอุปกรณ์ไอ้เขาเอิ้นว่าวัตถุดิบเฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะอันนี้คือพริกทอด มีมะนาวมะเขือเทศ มีข่ามีตะไคร้ใบมะกรูด ไปค่ะไปเฮ็ดเนาะจ้ะ พี่น้อง น้ำเดือดแล้วเนาะจ้ะน้ำเดือดแล้วเราก็จะมาใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเนาะจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จะมา ใส่ พริกทอด พริกแห้งทอดด้วยจ้ะพี่น้อง อันนี้สูตรยายไหม จากนั้นเราก็มาใส่ ไก่นะค่ะ ไก่ยายไหมไปหั่นมาแล้วใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ใส่มะขามเปลือกจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง ใส่ขนอจักหน่อยนะจ๊ะ เติมเกลือนิดหน่อยนะจ๊ะ ยังไม่เติมพริกป่นนิดหน่อยนะจ๊ะ เพื่อมีสีสันพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะเติมน้ำมะนาวจักหน่อยนะจ๊ะ เพิ่มรสชาติ โอเคค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย ไก่สุกแล้ว เครื่องสุกแล้วเขาจะใส่เครื่องเทศเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ใส่ใบเขียวเลื่อย ใบผักชีหอม ใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอเค ปิดไฟได้แล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเนาะจ้าพี่น้อง ไก่ต้มแซ่บสูตรยายไหมเนาะจ้าพี่น้องจ้าไก่เจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ในเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายไหมในเด้อจ้า อ่านไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ